พัดลมเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากที่ควรจะมีทุกบ้าน โดยเฉพาะกับเราที่อยู่กับอากาศร้อนตลอดทั้งปี การมีพัดลมสักตัวมาคอยทำความเย็นให้ก็ช่วยทำให้ชื่นใจในระดับหนึ่ง แต่สไตล์ของพัดลมนั้นก็สำคัญเช่นกัน เพื่อให้พัดลมนั้นนอกจากจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เพิ่มความเย็นแล้ว เรายังสามารถใช้พัดลมเป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้าน เพื่อให้บ้านดูมีฟังก์ชันครบทุกอย่าง และสวยงามมากยิ่งขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้เราเลยนำพัดลม สาม ยี่ห้อ สไตล์มินิมอล ที่รับรองได้ว่าเข้ากับทุกสไตล์บ้านส่วนใหญ่อย่างแน่นอน แถมยังราคาไม่แพงอีกด้วย จะมียี่ห้อไหนบ้างไปรับชมกันได้เลย หากสนใจสั่งซื้อสินค้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ สามารถกดได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย หนึ่ง Xiaomi Mi Smart Standing Fan ทู เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องสินค้าสไตล์มินิมอลและราคาถูก พัดลมตั้งพื้นอัจฉริยะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ อัปเกรดรูปทรงภายนอกให้โดดเด่น สวยงาม มาพร้อมกับมอเตอร์ ดี ซี Brushless ที่มีประสิทธิภาพสูง และมีใบพัดด้วยกันถึงสองชั้น ให้ปริมาณการส่งลมนั้นกว้างขึ้น และช่วยให้ลมนั้นอ่อนนุ่มยิ่งกว่าเดิม ด้วยการออกแบบโครงสร้างใบพัดสองชั้น เจ็ดบวกห้า ให้ใบพัดหมุนทั้งด้านนอกและด้านในไปพร้อมๆกัน เพื่อเพิ่มมิติและช่วงความกว้างของลม ให้ลมเป็นธรรมชาติและอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น ระยะแรงลมอยู่ที่ สิบสี่ เมตร และสามารถปรับทิศทางลมได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา และรุ่นนี้ยังสามารถปรับให้เป็นแบบตั้งโต๊ะหรือตั้งพื้นก็ได้ แถมยังสามารถควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟน เช่น การปรับองศา การหมุน โหมดต่างๆ รวมถึงการตั้งเวลาเปิดปิด และยังสามารถสั่งงานด้วย เอ ไอ อัจฉริยะ เชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ของเสี่ยว เอ ไอ นอกจากนี้เครื่องนี้ยังเสียงเบามาก ด้วยความดังระหว่างการทำงานเนี่ยแค่ สามสิบเอ็ดจุดหก เดซิเบลเท่านั้น มาพร้อมกับโหมดล็อกเพื่อป้องกันเด็กมากดเล่น และยังมีระบบการป้องกัน overload และกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอีกด้วย Xiaomi Mi Smart Standing Fan ทู ราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สอง TOSHIBA รุ่น F D S Y แปดศูนย์ T H W รุ่นนี้มีขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับมอเตอร์ ดี ซี Inverter ที่ให้เสียงเงียบกว่า และประหยัดพลังงานกว่า มีสไตล์การออกแบบมาเป็นแบบ เก้า ใบพัด ที่ช่วยแรงลมให้เย็นยิ่งขึ้น สัมผัสสบายตัวมากกว่าเดิม สามารถสั่งงานได้ด้วยรีโมทคอนโทรล ปรับแรงลมได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก ระดับ และยังสามารถปรับแรงลมได้ถึง สาม แบบ คือ หนึ่ง Silent Mode เป็นโหมดเสียงเงียบ สอง Natural Mode เป็นแรงลมแบบธรรมชาติ และ สาม Sleep Mode เป็นแรงลมสำหรับการนอนหลับ และรุ่นนี้ยังได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจากมอก จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และยังสามารถตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง โดยเริ่มตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึง สิบสอง ชั่วโมง แถมยังสามารถปรับระดับความสูงได้ตามต้องการ และรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบปิดแสงหน้าจออัตโนมัติสำหรับเวลานอนหลับ และสามารถปรับส่ายซ้ายขวาและหยุดส่ายได้ตามต้องการผ่านรีโมทคอนโทรล พัดลม toshiba รุ่นนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ถึง สาม ปี และมากันที่แบรนด์สุดท้ายกับ Venz รุ่น Linear สำหรับ Venz รุ่นนี้มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาด้วยขนาด สิบหก นิ้ว เหมาะกับทุกห้องทุกมุมของบ้านของคุณ การันตีด้วยรางวัล Winner Red Dot Design Award สองพันยี่สิบสอง และ ไอ เอฟ Design Award ในปี สองพันยี่สิบสาม มีนวัตกรรมการออกแบบหน้ากากแบบเส้นตรง ให้ความรู้สึกมั่นคง มีการเว้นระยะของเส้นอย่างเป็นระเบียบ ช่วยให้การจัดวางพัดลมไว้ในมุมต่างๆของบ้านเนี่ย เป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด รุ่นนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ เอ ซี ห้าสิบ วัตต์ ให้พลังงานลมอย่างต่อเนื่อง แรงและไกลกว่า แถมยังกระจายลมได้อย่างทั่วถึง มีระบบล็อกหน้ากากแบบ Snap Lock ที่ช่วยให้ประหยัดเวลา สามารถถอดทำความสะอาดได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ และรุ่นนี้ได้รับการดีไซน์มาจากฟังก์ชันการใช้งานในแบบเรียบง่าย แต่มีสไตล์ และด้านหลังมีสวิตช์ปรับระดับแบบหมุน พร้อมกับสายคาดไนลอนสำหรับดึงแป้นควบคุมการส่าย สามารถปรับก้มเงยได้ สาม ระดับ วัสดุผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส เกรดเดียวกับรถยนต์ ทำให้แข็งแรง ทนทาน และให้ผิวสัมผัสแบบด้าน รุ่นนี้มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกัน คือสี Legacy Red Simple White และ Urban Black Venz รุ่น Linear รุ่นนี้ ราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท มีรับประกันให้นานถึง สาม ปี เป็นยังไงกันบ้างคะ มีรุ่นไหนถูกใจบ้างไหมเอ่ย ถ้าสนใจรุ่นไหนอยากจะสั่งซื้อ หรืออยากจะดูรายละเอียดทางเทคนิคเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย